เฟิร์สเดินเข้ามาเฟิร์สเฟิร์สเดินเข้ามา เฟิร์สเดินเข้ามาเฟิร์สเฟิร์สเดินเข้ามา ร้องเร็วๆร้อง บ่จบจะเทือสู้ ละลายเจละลาย โอเคมาแฮมมา มาเดี๋ยว มาอธิษฐาน เดี๋ยวอวยพรให้แฮมตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีขยันซ้อม นะครับ ตั้งใจซ้อมแล้วพาทีมเข้ารอบลึกๆให้ได้นะครับ เอาแฮป